สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี ของพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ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  ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ rov Info Hero Remake ใน rov part ที่สองจาก part ก่อนเนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่ได้รับการ remodel แบบบางส่วนเออเล็กๆน้อยๆไปแล้ว แต่ว่าใน part นี้ part ที่สองนะจะเป็นการแนะนำฮีโร่ที่เหมือนรีเมคเลยนะเปลี่ยน total look ไปเลย ใครยังไม่ดู part ก่อนเนี่ยกลับไปดูก่อนนะครับถ้าดูเสร็จแล้วไปวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาเราไปเริ่มที่ฮีโร่ตัวแรกกันเลย นั่นก็คือจินน่าจากโมเดลเดิมของเขาเนี่ยมันล้อกับประวัติเขานะที่เขามีรูปประคำกลมๆลอยๆอ่ะก็คือเขาบอกว่าจินน่าเนี่ยเป็นปรมาจารย์วิถีเส้นที่ใช้อาวุธบินกลมๆนั้นเออเขาเรียกว่า orb กลมๆอ่ะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นอาวุธประจำตระกูลซึ่งบุญบาปอยู่มาวันหนึ่งอาวุธนี้เนี่ยมันแผ่พลังความมืดออกมาส่งผลให้เขาเนี่ยจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเวด้าอันนี้ก็จะเป็นแบบประวัติเก่าแบบคร่าวๆนะแล้วก็พอมีการเปลี่ยนประวัติเนี่ยมันก็ได้มีการ remodel ของจินน่าด้วยฮะซึ่งโมเดลใหม่เนี่ยมันก็ล้อกับเนื้อเรื่องใหม่นะก็คือเนื้อเรื่องเก่าเนี่ยเรา delete ทิ้งไปเลยนะไม่เกี่ยวแล้วนะเนื้อเรื่องใหม่มันบอกว่าจินน่าเนี่ยเป็นเด็กชายที่มีความสามารถในการพยากรณ์เออแบบว่าเห็นอนาคตอะไรเงี้ยเขาเนี่ยเกิดที่อาณาจักรออกคานะครับด้วยความสามารถนี้เนี่ยทำให้สำนักงานย่อยของเวด้าที่ออกคาที่โบสถ์อ่ะบางคนก็รู้สึกกลัวทำให้เขาเนี่ยเอาเด็กชายจินน่าไปขังถูกปะแต่ที่นี่เองครับทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับราชินีอิลูเมียแล้วก็อิลูเมียเนี่ยได้ชักชวนจินน่าให้มาเป็นวิสุทธิชนที่เวด้าสิ่งเดียวที่จินน่าทำได้ก็คือต้องทำตามจากเพราะถ้าขัดขืนคือตายจากแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยได้ขึ้นมาที่เวด้าใช่ไหมอิลูเมียก็ได้มอบเครื่องแต่งกายแล้วก็ที่อุดปากที่เหมือนกับโมเดลใหม่ของจินน่านะครับซึ่งมันจะแสดงให้เห็นว่าการที่เขารู้อนาคตเนี่ยเขาไม่ควรจะพูดอะไรมากเพราะว่ามันอาจจะไปกระทบเส้นเวลานั่นเองโมเดลใหม่ของจินน่าเนี่ยพี่ว่ามันดูทรงพลังแล้วก็มันดูเป็นวิสุทธิชนมันดูมีความเป็นเวด้ามากขึ้นมันดูขลังๆอ่ะเออแล้วมีคนแซวนะบอกว่าโมเดลเก่าเนี่ยเหมือนเป็นหลวงพี่ปกติแต่ว่าโมเดลใหม่เนี่ยมันเหมือนอัปเกรดเป็นเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยแต่งตัวหรูหราหมาเห่ามากขึ้นเนี่ยฮะต่อมาฮีโร่ตัวที่สองนั่นก็คือ Violet เกมนี้เนี่ย อาร์ โอ วี หรือ เอ โอ วี เนี่ยไม่ได้ย่อมาจาก Arena of Valor นะครับย่อมาจาก Arena of Violet จ้าอันนี้มีคนแซวมานะครับพี่ก็เห็นด้วยจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นลูกรักของ จี เอ็ม ที่ไม่มีใครสามารถมาแทนได้ ไวโอ เนี่ยเป็นตัวละครที่มี skin มากที่สุดในเกมมีเนื้อเรื่องและข้อมูลมากมายแถมเป็นตัวละครหลักในการดำเนินเนื้อเรื่องหลักใน อาร์ โอ วี Comic อีกด้วยถึงแม้ว่าในซีซั่นปัจจุบันเนี่ย ไวโอ จะหลับตลอดเวลาก็ตามนะครับดังนั้นอย่างที่บอกว่าเป็นลูกรัก จี เอ็ม ใช่ไหม ไวโอ จึงเป็นตัวละครที่ได้รับการปรับเปลี่ยนการ modify อะไรมากมายตลอดเวลานะรวมถึงการ remodel ด้วยนะครับซึ่งจากโมเดลเก่าเนี่ยสังเกตไหม ไวโอ เนี่ยถึงประวัติจะแบบเก่งขนาดไหนเนี่ยจะยังดูเป็นเด็กมัธยมอยู่อะแต่โมเดลใหม่เนี่ยมันได้มีการปรับ look ให้ ไวโอ เนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมันเหมือนมีการพัฒนาตามเนื้อเรื่องมานะครับไวโอเลตเนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ origi ของเกมนี้นะจริงๆแล้วอ่ะเนื้อเรื่องเก่าแแรกๆของไวโอเลตเนี่ยเธอกับวาลฮาเนี่ยยังเป็นนักล่าแวมไพร์อยู่เลยเด็กๆอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นคือแบบเนื้อเรื่องมันยังไม่เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันอะแต่พอมาในปีหลังๆนะ จี เอ็ม ได้สร้างเนื้อเรื่องใหม่เหมือนที่บอกใช่ไหมแล้วลูกรักอย่างไวโอเนี่ยโอ้โหเนื้อเรื่องใหม่ไฮโซมากมายนะไม่ว่าจะเป็นประวัติเนื้อเรื่องเสริมชีวประวัติเนื้อเรื่องพิเศษเนื้อเรื่องจาก skin อย่าง Demonic Morph ก็มีอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องอยากดูคลิปอะไรของไวโอเนี่ยในช่องค้นหาน้องพิมพ์คลอสซอกแล้วตามด้วยไวโอเลตเป็นภาษาอังกฤษเจอทุกคลิปที่พี่ทำนะบอกเลยว่ามันเยอะมากคือเยอะเกินชาวบ้านไปหลายช่วงตัวมากๆนะจากประวัติคร่าวๆของไวโอเนี่ยเธอเนี่ยเกิดที่สหพันธรัฐอิสระแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตเองตั้งแต่เด็กและด้วยความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแบบเก่งเกินเด็กอ่ะส่งผลให้เธอเนี่ยถูกแมวมองชวนไปเรียนที่โรงเรียนทหารแล้วพอไปเรียนเนี่ยไวโอก็เป็นดาวเด่นจริงๆนะคือเก่งเวอร์จริงๆนะจบมาก็ได้รับราชการทหารใช่ไหมแต่ด้วยการที่เธอเนี่ยไปสืบสวนคดีของสสหนุ่มคิวเลนส่งผลให้ไวโอเนี่ยโดนอำนาจมืดบางอย่างโดนสังคมกดดันทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจลาออกแล้วกลายมาเป็นทหารรับจ้างเหมือนในปัจจุบันซึ่งเธอเนี่ยรับงานทั่วราชอาณาจักรเลยครับใครจ้างไปไหนก็ไปนะครับซึ่งพี่คิดว่าสมาคมทหารรับจ้างเนี่ยน่าจะอยู่ที่เมืองรอเซนเบิร์กนะครับที่อาณาจักรนอร์แมนแล้วหลังจากนั้นมันก็ตัดเข้า comic นะครับก็คือในซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หนึ่งเนี่ยไวโอเนี่ยเธอไปรับงานจ้างที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งกับบัตเตอร์ฟลายตอนแรกเนี่ยปัญหานี้มันเหมือนเป็นปัญหาที่เล็กมากแต่ว่าพอเข้าไปสืบสาวราวเรื่องจริงๆโอ้โหใหญ่โตมโหฬารวุ่นวายเหมือนตายวันแรกสุดๆนะครับไปตามหาอ่านกันได้นะตอนนี้เนี่ยมีอยู่สองซีซั่นซึ่งพี่เนี่ยจะทำทุกคลิปไว้อย่างละเอียดอยู่แล้วแล้วก็อัปเดตเออข้อมูลไวโออย่างเดียวเนี่ยสามชั่วโมงก็พูดไม่หมดบอกเลยนะฮะและฮีโร่ตัวถัดไปที่ได้รับการ remodel แบบ Total Look เปลี่ยนใหม่นั่นก็คือไอรินั่นเองตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ original ของเกมนะเพราะว่าเปิดตัวตั้งแต่ช่วงแรกๆเธอเนี่ยเป็นดีไซน์ที่แบบทุกคนชอบอ่ะเป็นฮีโร่นินจาญี่ปุ่นมีพลังมังกรอะไรแบบนี้พูดแค่นี้ก็ mass แล้วถูกปะแต่ถึงแม้ว่าไอริเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ออกมาตั้งแต่แรกๆใช่ไหมแล้วก็มีคนเล่นเยอะมี skin เยอะแต่ว่าข้อมูลของไอริเนี่ยน้อยมากเลยนะเราเพิ่งมารู้ข้อมูลของไอริจริงๆตอนที่ช่วงเปิดตัวไฮยาเตะด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็พอในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีการเปิดเนื้อเรื่องของเกาะแห่งสายหมอกเออมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ detail ของไอริมากขึ้นซึ่งการเปิดเนื้อเรื่องเกาะแห่งสายหมอกเนี่ยมันได้มีการ remodel ไอริด้วยอ่าซึ่งดูจาก feedback เนี่ยบางคนชอบโมเดลเก่านะเพราะว่าเขาบอกว่าโมเดลเก่าเนี่ยไอริดูแข็งแกร่งแล้วก็ที่สำคัญนั้นในช่วงแรกๆอ่ะเสียงพากย์ของไอริเป็นญี่ปุ่นนะแต่หลังจากนั้นน่าจะด้วยลิขสิทธิ์อะไรบางอย่างแหละมันกลายเป็นเสียงพากย์อังกฤษหมดเลยใน ver เก่าอ่ะนะแล้วพอมีการ remodel ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเหมือนสไตล์ของไอริเนี่ยเปลี่ยนนะจากนินจา assassin ที่มีความแข็งแกร่งเนี่ยกลายมาเป็นแบบผู้หญิงร่างบางดูสวยแบบเป็นอนิเมะมากขึ้นอ่ะคือตัวเนี่ยผอมมากแล้วก็ในส่วนของประวัติของเธอเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ยังน้อยอยู่ดีถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับกล่าวคือไอริเนี่ยเป็นชาวเกาะแห่งสายหมอกที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็มีปณิธานที่จะปกป้องเกาะแห่งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพอพูดถึงไอริแล้วต้องพูดถึงคู่จิ้นของเธอก็คือไฮยาเตะนั่นเองนะครับสองคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเดินคนละเส้นทางเพราะไฮยาเตะเนี่ยเลือกที่จะทรยศเกาะแห่งสายหมอกใช่ไหมแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยังคงคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงอยู่เสมอและลึกๆเนี่ยไอริก็รู้ดีว่าไฮยาเตะเนี่ยมีเหตุผลที่จะต้องทำแบบนั้นอยากให้เด็กๆไปดูเรื่องราวของเกาะแห่งสายหมอกที่พี่ทำที่พี่พากอ่ะอันนั้นอ่ะคือแบบเราจะได้เห็น mindset ของทั้งไอริไฮยาเตะที่มัน contrast กันจริงๆเลยนะฮะฮีโร่ตัวถัดไปนั่นก็คือมากังกา ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆจะรู้ว่าพี่เนี่ยชอบตัวละครนี้มากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นหรือว่าเนื้อเรื่องของเขานะซึ่งโมเดลเก่าของมังก้าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนพวกตัวตลกใส่หน้ากากที่น่ากลัวน่ากลัวซึ่งก็ล้อกับเนื้อเรื่องเก่าของเขาเพราะเขาเนี่ยเป็นพ่อมดวูดูที่ฆ่าคนอย่างน่ากลัวนะครับจนคนในหมู่บ้านเนี่ยรุมทำร้ายปางตายส่งผลให้มากังก้าเนี่ยจะต้องหนีออกมาแต่การที่ได้ออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันกลับส่งผลดีนะทำให้เขาเนี่ยได้ศึกษามนต์ดำจนเก่งขึ้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากโมเดลเก่านะแต่ว่าพอมีการ remodel จะเห็นได้ว่ามังกังก้าเนี่ยหน้าเปลี่ยนเลยนะครับเขาเนี่ยกลายเป็นพ่อมดที่แบบน่ากลัวน่ากลัวบวกกับความเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะมีการปรุงยามีปรุงยาพิษต่างๆเหมือนที่เราเห็นนะฮะซึ่งอันนี้ก็ล้อกับเนื้อเรื่องใหม่ก็คือเขาเนี่ยเป็นชายคนหนึ่งที่เดินทางไปทั่วทุกสารทิศเพื่อเสาะหาพลังที่แข็งแกร่งจนไปถึงเนินแสงจันทร์นะครับซึ่งพี่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นที่อาณาจักรอาฟาตาซึ่งมันสามารถไปเชื่อมได้กับเนื้อเรื่องลินดิสที่มากังก้าเนี่ยเคยเกือบฆ่าลินดิสสำเร็จนะแต่ว่าพี่สาวเธอเนี่ยเสียสละชีวิตมาช่วยแล้วก็ขับไล่มากังก้าไปสาเหตุที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยเขาน่าจะทดลองมนต์ดำหรือว่าต้องการจะแสวงหาพลังอะไรบางอย่างนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันได้เล่าว่ามากังก้าเนี่ยได้ไปทำพันธสัญญาปีศาจกับวีราเพื่อเปลี่ยนให้เขาเนี่ยเป็นพวกล็อกไฮคือถ่ายเลือดแหละเพื่อแลกกับการเรียนรู้อย่างไม่จบสิ้นอันนี้ก็เป็นปณิธานของมังก้าแหละที่เขาทำทุกอย่างเพราะเขาเนี่ยอยากได้พลังที่แข็งแกร่งมี way ไหนที่ทำได้เขาก็จะทำนะครับพอมาเป็นลูกน้องของวีราเนี่ยเขาก็ต้องทำตามคำสั่งของวีรามากมายส่งผลให้มากังก้าเนี่ยกลายเป็น character จากล็อกไฮที่ไปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของชาวบ้านเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปช่วยไฮยาเตะบุกวัดทองคำหรือว่าไปค้นพบพลังมิติในท้องของซิปอะไรอย่างเงี้ยผลงานเด่นๆปังๆทั้งนั้นเลยนะฮะคนเก่งก็สำคัญแต่คนฉลาดก็สำคัญเหมือนกันนะพี่ว่านะและฮีโร่ตัวถัดไปนั่นก็คือวีรานั่นเองพูดถึงลูกน้องเขาไปแล้วขอพูดถึงเจ้านายกันบ้างนะครับวีราเนี่ยเป็นตัวละครดั้งเดิมของ อาร์ โอ วี เหมือนกันออกมาตั้งแต่แรกๆซึ่งพี่คิดว่าเธอเนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายเหมือนกันเพราะโมเดลเก่าของเธอเนี่ยมันอ้างอิงว่าเธอเนี่ยคือราชินีแห่งรัตติกาลที่แบบไปช่วยลูซิเฟอร์ก่อกบฏมากมายและสุดท้ายเนี่ยแพ้ก็กลายเป็นเทพตกสวรรค์ถูกถีบลงมาอยู่ที่นรกเนี่ยฮะแล้วก็วีราเนี่ยได้ใช้เสน่ห์ดึงดูดผู้ชายเพื่อเอามาดูดกินพลังชีวิตโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันก็ล้อกับโมเดลเก่าเธอนะเธอเนี่ยแบบเซ็กซี่ยั่วๆเลยนะครับแต่พอมาเนื้อเรื่องในปี สองพันสิบเก้า ที่บอกว่ามันเปลี่ยนใหม่หมดใช่ไหมเธอเนี่ยกลายเป็นอดีตมนุษย์กึ่งเทพที่ฉลาดแต่ว่าอ่อนแอแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่วอลคาร์เนี่ยฆ่าเบนตายที่เวด้าเนี่ยวีราเนี่ยก็ตัดสินใจติดตามวอลคาร์ทันทีเพราะตัวเธอเองเนี่ยเกลียดเวด้าอยู่แล้วนะแล้วตอนนั้นเนี่ยวอลคาร์และพวกแค่หยิบมือเดียวเนี่ยถูกเวด้าเนี่ยถล่มอย่างบ้าคลั่งส่งผลให้ต้องหนีไปโลกใต้ดินอบิสซึ่งที่นี่เนี่ยถ้าใครไม่มีเลือดปีศาจเนี่ยอยู่ได้แป๊บเดียวก็ตายเพราะโดนพลังความมืดกลืนกินซึ่งวีราและวอลคาร์นี่แหละช่วยกันคิดค้นเทคโนโลยีในการถ่ายเลือดแล้วก็วอลคาร์เนี่ยแบบ test ก่อนเพื่อนเลยสรุปว่าเอออยู่ได้เว้ยซึ่งผลสำเร็จนี้ทำให้เกิดเผ่าพันธุ์ปีศาจเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์มากมายนะอันนี้เนี่ยพี่แนะนำว่าไปดูประวัติวอลคาร์วีล่ามาหลอกอะไรเงี้ยก็จะเชื่อมกันหมดแล้วจากการบุกรุกครั้งแรกครับอ่าวอลคาร์พลาดตายจากศรเดียวของเทวานาสนะครับล็อกไฮตอนนั้นเหมือนจะแตกใช่ไหมแต่ไม่ใช่จ้าเพราะมีมาหลอกและวีร่านี่แหละที่คอยช่วยกันแบบทำให้ล็อกไฮเนี่ยไม่แตกนะครับมาหลอกเนี่ยจะเก่งในด้านการเป็นผู้นำการทำสงครามใช่ไหมแต่วีร่าเนี่ยคือเป็นคนจัดการเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยอะจะเห็นได้ว่าโมเดลใหม่เนี่ยจะปรับให้วีร่าเนี่ยเข้ากับเนื้อเรื่องเธอเนี่ยดูเป็นปีศาจ ร้ายๆแล้วก็ลดความโป๊ลงนิดนึงนะฮะแต่อันนี้ในคอมเมนต์อ่ะพี่ไปเห็นมีคน spoil ถึงโปรเจกต์ remodel อีกรอบเนี่ยวีร่าอันใหม่ปีกน้อยๆอ่ะเหมือนอนิเมะน่ารักมากเลยนะอันนี้ต้องดูว่าโมเดลใหม่เนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่นะครับฮีโร่ตัวถัดไปก็คือนาทายา โอ้โหมาที่ล็อกไฮกันอีกแล้วนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็น mage ฝั่งปีศาจที่อยู่มาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆสังเกตไหมตัวที่ได้รับการ remodel เนี่ยจะเป็นตัวแรกๆอ่ะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่า จี เอ็ม เนี่ยมีการลองผิดลองถูกอะไรมามากมายมีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นโมเดลมีความสวยงามมากขึ้นเนี่ยฮะซึ่งโมเดลเก่าของนาทายาเนี่ยมันก็ล้อกับเนื้อเรื่องก็คือเธอเนี่ยคือเผ่าพันธุ์ที่บูชาเวด้าที่เป็นอมตะโดยที่มีปรสิตอยู่ในตัวซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันสร้างความทุกข์ทรมานให้แก่เธอมากและเธอรู้ดีว่าเวด้าเนี่ยแค่หลอกใช้เออไม่ได้ดีจริงๆหรอกความเกลียดและความแค้นของนาทายานะส่งผลให้เธอเนี่ยฆ่าทุกคนในเผ่าทิ้งและตัดหัวทูตของเวด้าเสียประจานเพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยเกลียดเวด้าขนาดไหนแล้วหลังจากนั้นนะเธอก็มาเข้ากับฝ่ายปีศาจมาถ่ายเลือดแล้วก็วีร่าเนี่ยได้แยกปรสิตออกจากตัวของนาทายาได้สำเร็จส่งผลให้โมเดลของเธอเนี่ยไม่ว่าใหม่หรือเก่าเนี่ยเราจะเห็นปรสิตเนี่ยบินลอยอยู่รอบนาทายานะฮะแล้วก็พอเวลาผ่านไปมีการ remodel ใช่ไหมประวัติเนี่ยมันเหมือนเดิมพี่คิดว่าการ remodel ของนาทายาเนี่ยมันทำให้นาทายาเนี่ยดูสวยขึ้นมีมิติขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสไตล์อนิเมะมากขึ้นอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเทรนด์ก็ได้นะฮีโร่ตัวถัดไปนะครับมากันที่อาณาจักรมังกรกันบ้างนั่นก็คือเตียวเซียนนั่นเองตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวที่มาจากจักรวาลสามก๊กใช่ไหมเตียวเซียนเนี่ยเป็นหญิงงามที่อยู่ในหลายเกมมากๆเลยดังนั้นจำเป็นจะต้อง remodel เพื่อทำให้ทุกคนที่เห็นเนี่ยรู้ว่าเตียวเซียนตัวนี้เนี่ยอยู่ในเกมไหนอะไรประมาณนี้เพราะว่าจากโมเดลเดิมของเธอเนี่ยเธอยังเหมือนฮีโร่จีนจากสามก๊กอยู่เลยนะครับแต่พอมีการเปลี่ยนโมเดลเนี่ยเตียวเซียนก็กลายเป็นสาวสวยหวานที่ใครเห็นก็รู้ทันทีนะว่าเป็นเตียวเซียนของ อาร์ โอ วี นะครับในส่วนของประวัติเนี่ยทั้งเก่าและใหม่ของเตียวเซียนเนี่ยมันอ้างอิงมาจากสามก๊กทั้งคู่นะแต่ว่าประวัติใหม่เนี่ยมันได้มีการปรับบางส่วนให้เข้ากับเกมมากขึ้นก็คือบอกว่าเตียวเซียนเนี่ยอาศัยอยู่ที่อาณาจักรมังกรเออแล้วก็เป็นแฟนกับลิโป้เหมือนเดิมพี่ว่าต่อไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของลิโป้แล้วก็เตียวเซียนอ่ะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับอาธานอมากขึ้นแต่ตอนนี้ยังอิงอยู่ที่สามก๊กนะฮะและมี feedback ใครหลายๆคนบอกว่าอยากได้เสียงพากย์เก่าของเตียวเซียนเพราะเพราะมากๆนะฮีโร่ตัวถัดไปนั่นก็คือมอทอสนั่นเองพี่มอทอสเรามาแล้วนะครับถ้าพูดถึงฮีโร่ที่ remodel แบบหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยคนแรกที่พี่คิดถึงก็ต้องเป็นมอทอสนะและความสุดของเขาคือเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มาก่อนการนะเพราะว่าการ remodel แบบหน้ามือเป็นหลังมือของเขาเนี่ยเขาทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จ้าคือเปลี่ยนพร้อมประวัติคือเปลี่ยนไปเลยคือตอนนั้นทุกคนงงว่าเอ้ามันคนละคนกันเลยมันคนละอย่างกันเลยอะโมเดลเก่าเนี่ยมันกลายเป็น skin แทนนะครับเอาจริงๆถ้าใครไม่รู้เนี่ยหาความเชื่อมโยงไม่ได้แน่นอนว่ามันเปลี่ยนมาได้ยังไงนะครับอันนี้คือเขาเปลี่ยนจริงๆนะจากประวัติเก่าของมอทอสที่เป็นร่างปีศาจเนี่ยมันบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าสงครามผู้เป็นอมตะคืออยู่ฝ่ายปีศาจแบบจริงจังเลยนะครับแต่ว่าพอได้รับการเปลี่ยนเนี่ยอยู่ดีๆมอทอสคนนี้เนี่ยก็กลายเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรออกค่าอ่าเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่เกรียงไกรมากๆและดูเหมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของมนุษยชาติรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง เพราะยุคสมัยที่มอทอสเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยุคมืดที่แบบเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อ่อนแอเนี่ยต้องคอยระแวงอะว่าเมื่อไหร่ปีศาจจะมาบุกจะมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความหลอนแบบหนึ่งเนี่ยฮะแต่พอมีคนคนนึงที่แบบเก่งขึ้นมาแล้วรวบรวมอาณาจักรมนุษย์ให้แข็งแกร่งเป็นปึกแผ่นเนี่ยเราก็มีหวังว่าเออชีวิตเรารอดแล้วไม่ต้องเครียดมากอย่างเงี้ยซึ่งนอกจากความเกรียงไกรความเหล่ท่อหล่อเท่ของมอทอสร่าง king แล้วเนี่ยเขายังเป็นหนุ่มน้อยที่มี airtime ในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาอีกด้วย ซึ่ง Data ในส่วนนั้นน่ะมันทำให้เราเห็นว่ามอทอสคนนี้เนี่ยยังเป็น king ที่เป็นเด็กอ่ะยังมีความเหวี่ยงวีนยังมีความที่ต้องแบบพึ่งคนอื่นตัดสินใจอยู่บ้างแล้วก็มีความที่เวด้าเนี่ยยังไม่ได้ไว้ใจมากเพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยลองไปดูกันได้นะฮะแล้วก็พอพี่ไปอ่านในเพจของ Garena อาร์ โอ วี เนี่ยมีน้องคนนึงในเพจเนาะเขาเขียนว่าในเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาไม่เรียกมอทอสเหมือนเรานะเขาเรียกอาร์เธอร์ซึ่งอาร์เธอร์เนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือน King อาร์เธอร์นึกออกปะเหมือน king ในยุโรปยุคกลางอ่ะมันก็เหมาะกับมอทอสสุดๆเลยนะครับแต่บ้านเราอ่ะยังใช้ชื่อเดิมอยู่แล้วก็น้องคนนี้เนี่ยแบบมีความรู้เยอะมากเลยน้องเขาบอกว่าคำว่ามอทอสเนี่ยในภาษาลาตินอ่ะแปลว่าความตายซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะที่เซิร์ฟที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช้ชื่อมอทอสเพราะเป็นชื่อที่แบบไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่อ่ะและฮีโร่ตัวสุดท้ายที่ได้รับการ remodel แบบรีเมคนั่นก็คือโอเมก้า มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับคือบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทำใหม่เลยนะฮะจากประวัติเดิมเนี่ยโอเมก้าคือหุ่นรบแห่งอนาคตที่สามารถป้องกันพลังได้ทุกแบบและสามารถ regenerate ตัวเองได้ด้วยเออดูเหมือนเขาเนี่ยเป็นหุ่นรบของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองในอดีตและโอเมก้าเนี่ยไม่เคยเล่าเลยนะว่าใครเป็นคนสร้างเขาขึ้นมานะครับว่ากันว่าเขาเนี่ยคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยุติสงครามทั้งปวงลักษณะโมเดลเก่าของโอเมก้าเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบหุ่นยนต์ mechanic อะถูกปะแต่ว่าพอโอเมก้าได้รับการ remodel โอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือนะอย่างที่บอกเขาเนี่ยมีรูปร่างแบบว่าเป็นทรงโค้งมนสีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีขาวสีทองอย่างเงี้ยที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแล้วก็อ่อนโยนในคราวเดียวกันนะครับพี่ว่าโมเดลใหม่พี่ชอบนะเพราะมันดูมี story ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกับประวัติใหม่ของเขานั่นเองนะฮะมันได้กล่าวว่าโอเมก้าเนี่ยเป็นอาวุธที่เวด้าเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อยุติสงครามแล้วก็จากการรบครั้งหนึ่งเนี่ยโอเมก้าได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อมนุษย์ทำให้เขาเนี่ยได้พังลงแล้วก็ซากของเขาเนี่ยได้ถูกทับถมไปตามกาลเวลาอ่ะแล้วหลังจากนั้นหลายปีผ่านไปนักเรียนของเซฟิร่าเนี่ยไปขุดซากเขาขึ้นมาแล้วก็เซฟิร่าเนี่ยเป็นคนปลุกโอเมก้าขึ้นมาพร้อมซ่อมแซมเขาอีกครั้งเออโอเมก้าเนี่ยกลับขึ้นมาออนไลน์ได้อีกครั้งซึ่งสาเหตุนี้ทำให้ร่างของโอเมก้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนาะเพราะว่ามีการซ่อมแซมนะครับซึ่งประวัติใหม่ของโอเมก้าเนี่ยไปดูกันได้นะมันจะมีบทพูดระหว่างโอเมก้ากับเซฟิร่าอันนั้นอ่ะมันทำให้เราเห็นนิสัยของโอเมก้าเยอะมากถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหุ่นยนต์แต่เขามีจิตใจนะแล้วพอแบบพูดอะไรกันเสร็จใช่ไหมโอเมก้าเนี่ยตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาความหมายของชีวิตแทนที่จะกลับไปที่เวด้านะฮะและหลังจากนี้เนี่ยเขาจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเท่านั้น No more เวด้าอีกต่อไป เออ ประมาณนี้เลยนะฮะ แต่เหมือนว่าตัวเกมในตอนนี้เนี่ยจะมีโปรเจกต์ Remodel Hero อีกครั้งหนึ่งตัวที่พี่เห็น spoil มาแล้วเนี่ยมี สอง ตัวก็คือวีราที่แบบมีปีกสั้นๆกับมอทอสอ่ะอันนี้ก็ต้องคอยมาดูกันต่อไปนะว่าเขาจะ remodel กี่ตัวแล้วจะออกมาเป็นยังไง แต่พี่ว่าเทรนด์น่ะน่าจะออกมาเป็นอารมณ์แบบน่ารักน่ารักอนิเมะอนิเมะลายเส้นเนี่ยสวยขึ้น ถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่ก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคอนเทนต์ remodel ทั้ง สอง part นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไร กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติดตามเอาไว้นะฮะ ขอตัวไปเล่นเกมก่อน สวัสดีครับ